สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมานั่งรถเมล์สายหนึ่งหกหก เป็นสายเมืองทองธานีอนุสาวรีย์นะครับ อันนี้เป็นรถแอร์นะครับ ช่วงแรกนี่ผมพานั่งรถแอร์ก่อน ตอนนี้ผมกำลังจะกลับจากที่ทำงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรรีวิวครับเพื่อนๆ ผมก็ <coughs> พามารีวิว รถเมล์แอร์นะครับ อันนี้เป็นรถเมล์แอร์แล้วก็เป็น รถเมล์สาย ที่วนไกลที่สุดในเมืองทองเลยก็ว่าได้ตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้ครับ รถเมล์คันนี้ก็กำลังจะวิ่งวิ่งวิ่งไปผมก็ ถ่ายภาพบรรยากาศข้างๆมาอาจจะย้อนแสงนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยว
ครับนี่คันนี้ก็จะเป็นรถ
ฝากท่านผู้ชมท่านก็ไปดู
แบบพัดลมนะครับ หลังจากรีวิวรถแอร์เสร็จแล้วเราก็พามาถ่ายบรรยากาศกับ รถเมล์พัดลม ตอนนี้ผมออกจากเมืองทองนะครับ แล้วก็มาขึ้นด่วน ที่จะลงไปทางอนุสาวรีย์นะครับ ผมก็นั่งรถเล่นแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราได้ เราก็ใช้ไปทีละยี่สิบสองบาทยี่สิบสองบาท แล้วแต่เราครับ เราจะนั่งไปสายตรงไหนตรงไหนตรงไหน เราไปลงตรงจุดไหน เราก็สามารถที่จะเลือก <coughs> ลงเส้นทางนั้นแล้วก็ ไปได้เลย นี่ก็ ผมก็นั่งชิวๆนะครับ กล้องก็เป๋ไปหันมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีรถวิ่งปะปายไปเรื่อยๆทั่วไปนะครับ นี่ ผมพาทุกท่านมานั่งรถเล่นกันนะครับ ไม่มีอะไรดูแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็ เป็นเวลาที่ว่างๆจาก งานนิดๆหน่อยๆก็ คลายเครียดสนุกสนานกันครับ ก็ ให้ท่านได้รับชมบรรยากาศอันแสนจะเพลิดเพลินแล้วก็ฟังเสียงรถเมล์อันนี้เป็นรถอุ้ยตั้งแต่สมัย ก่อนผมจะเกิดอีกมั้งครับรถเมล์คันนี้ เป็นขานั่งพิงเก้าอี้ ครับนี่รถเมล์ก็ชะลอตัวนะครับ อยู่ตรงข้างบนถนนตรงนี้ก็ เดี๋ยวมันก็จะ วิ่งแล้วก็จะเลี้ยวไปทางเรื่อยๆนะครับ นี่ เราก็นั่งมาครึ่งทางแล้วหลับไปหลายตื่นแล้วครับไปตื่นแล้วก็มาถ่ายต่อเลย ครับตื่นต่อแล้วก็ถ่ายต่ออย่างนี้แหละ อืม ครับก็ รถเมล์สายนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นราคา ปกติ ผมไม่แน่ใจว่ามัน จะแปดบาทหรือเท่าไหร่บาทยี่สิบสองบาทได้ยังไง แต่ผมเนี่ยนะฮะก็ อาศัยบัตรอย่างเดียวแล้วก็ เดินขึ้นมานั่งสบายๆผมไม่มีอะไรโม้ก็จะโม้ให้ทุกท่านทุกคนได้ฟังกันไปเรื่อยๆแล้วก็ดูอะไรไปเรื่อยๆฟังผมโม้นิดนึงกันแล้วกัน เดี๋ยวมันก็จบคลิปนะครับ อันนี้ ผมก็วิ่งไปตามทางผมก็พยายามแพนภาพให้เห็นทั่วทุกบริเวณของรถนะครับแต่ว่า ก็อาจจะเห็นคนมากคนน้อยนะเราก็ ถ่ายนะครับ เห็น บานประตูบานประตูนะครับ รถเมล์สายนี้ครับก็ วิ่งไปด้วยความเร็วนะครับแล้วก็แรงจริงๆครับอันนี้บรรยากาศลมเย็นมาก นี้ ผมก็นั่งตากลมไปด้วยแล้วก็ สูดกลิ่นไอ ฝาปูนในเมืองไปด้วย ก็ รู้สึกง่วงๆนิดๆหน่อยๆก่อนลุยงานหนัก ครับก็ถ้าถูกใจอย่างนี้แล้วก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กับคลิป เที่ยวไปไม่กลับบ้านนะครับเที่ยวไม่กลับบ้านวันนี้ก็ พามาหลงอยู่ในเมือง ไม่ได้หลงออกนอกเมืองไปอยู่ในป่านะครับ แต่ถ้าไปอยู่ในป่าตอนไหน จะถ่ายมาให้ได้ดูใหม่ ก็ฝากดูอันนี้ไปก่อน ตอนนี้รถก็ ขึ้นมาวิ่งบนทางด่วนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สักพักก็จะลงไปทาง ซอยศาสนานะครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปทางแยกตึกชัย
อ๋อนี่เป็น
ไปนู่นไปทางอนุสาวรีย์นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะตีรถกลับ
รถเมล์สมัย นั่งรถพัดลม
จากอนุสาวรีย์ก็จะไปวนวนออกไปทาง
ดูหน้าต่าง
ก็จำไม่ได้ละก็นั่งรถบ่อย ลืม
วิ่งอยู่บนทางด่วนนะครับเดี๋ยวมันจะลง
ก็ถ้ามันหมด
ทาง
สุดสายก็น่าจะพักรถแล้วก็เดี๋ยวก็วนกลับไปต่อ
ลงไป
ไปเรื่อยๆขึ้นด่วนไปเหมือนเดิมลง นู่นเลยครับทางไปปากเกร็ดวนไปนู่นหรือเปล่านะครับก็ ไปถึงเมืองทองก็จะไม่ได้จอดตรงหน้าคอสโมนะครับแต่ว่าขึ้นรถเมล์ได้ขึ้นตรงหน้าคอสโมได้เหมือนเดิม ลงก็ต้องลงหน้าเอาท์เลทนะครับเดี๋ยวฝากติดตามกันในตอนต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรสวัสดีก็สวัสดีครับ